เผลอแป๊บเดียวฮอดอำเภอโพนพิสัยละค่ะน้องหญิงกำลังสิเข้าอำเภอโพนพิสัยนะคะจังหวัดหนองคายค่ะฝั่งซ้ายมือเพิ่นมีก่อทรงก่อสร้างนะคะน่าจะเป็นกบลเห่าหรือเปล่าบ่ฮู้นะคะก่อนจะเข้าเมืองนะคะช่วงนี้ใกล้จะถึงเวลาเลิกงานละค่ะโรงเรียนกำลังจะเลิกค่ะนี่ฝั่งนี้จะเป็นก่อสร้างนะคะน้องหญิงคิดว่าจะเป็น โกลบอลเฮาแน่ๆเลยลักษณะโครงสร้างคล้ายๆกันค่ะตรงไปค่ะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็สิเป็นเอ่อโรงเรียนชุมชนโพนพิสัยค่ะโรงเรียนมัธยมนะคะแล้วก็โรงพยาบาลใกล้กันค่ะ หลังจากนั้นก็สิเข้ามงเข้าเมืองนะคะน้องหญิงก็เลย ขับรถไปเรื่อยๆนะคะอันนี้โรงพยาบาลโพนพิสัยค่ะ โรงพยาบาลโพนพิสัยสักพักก็เป็นโรงเรียนชุมพลเอ้ยชุมพลโพนพิสัยแม่นบ่บุ ชุมชนหรือชุมพลหรือเปล่าจำไม่ได้ โพนพิสัยนะคะฝนก็ตกแหน่จักหน่อยนะคะน้องหญิงก็ต้องไปเรื่อยๆค่ะเข้าเมืองโพนพิสัยค่ะมีร้านค้าเจ้าหนึ่งนะคะอยู่นี่มื้อนี้น้องหญิงสิพักอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยนะคะสิพักที่โรงแรมบุญทวีค่ะอยู่ใกล้กับไปรษณีย์นะคะโพนพิสัยแล้วก็ตรงข้ามกับเซเว่นค่ะหิวเมื่อไหร่ก็แวะมามาเซเว่นได้เลยค่ะอันนี้จะเป็นปั๊มปตทนะคะข้างหน้าจะเป็นโรงเรียนค่ะ โรงเรียนมัธยมศึกษานะคะโพนพิสัยค่ะ ก็สิตรงไปเรื่อยๆนะคะกะสิเข้ามงเข้าเมืองค่ะ เมืองใหญ่ค่ะโพนพิสัยค่ะอยู่อำเภอแรกค่ะที่จะไปทางหนองคายนะคะเพราะว่ารัตนวาปี ว่าเอ้ยอำเภอที่สองสิเพราะว่ารัตนวาปีเป็นของ หนองคายค่ะแล้วก็มาโพนพิสัยนะคะอันนี้โรงเรียนชุมพลโพนพิสัยนะคะ อันนี้รถตู้มารอรับนักเรียนค่ะหลายเติบค่ะนี่มันนี่ก็สิเข้าเมืองนะคะตัวเมืองโพนพิทรงพิสัยนะคะก็สิเป็นบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์อัศวะนะคะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะเฮาก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไปเข้าเมืองค่ะ นี่ ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ บรรยากาศดีค่ะฝนกะรินแน่บ่รินแน่ค่ะแล้วแต่จังหวะนะคะน้องหญิงมาจากอำเภอเมืองปากข่าอำเภอเมือง บึงกาฬค่ะแล้วก็มาปากข่าแล้วก็มาทางโพนพิสัยค่ะมื้ออื่นก็สิเข้าหนองคายนะคะ น้องหญิงก็เลยถ่ายบรรยากาศอำเภอโพนพิสัยให้เพื่อนๆเมืองค่ะนี่ เจอสี่แยกไฟแดงน้องหญิงก็สิเลี้ยวขวาเข้าไปในเมืองนะคะแล้วหาที่ตรงที่จอดค่ะอันนี้คือบิ๊กซีอัศวรรณนะคะบิ๊กซีโพนพิสัยค่ะ ตรงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้บ่ต้องฟ้าวค่ะพักอยู่นี่ค่ะหันบ่ได้พักอยู่นี่ฟ้าวไปหนองคายแล้วค่ะมื้อนี้น้องหญิงสิพักที่นี่ค่ะเพราะว่าต้องนั่งคุยงานคุยงานนะคะงานเยอะนะคะบ่ได้รีบปานใดค่ะก็เลยมาเหาะหาลูกค้าเจ้าสุดท้ายแล้วก็ ไปเลยจ้านี่ค่ะ ถึงแยกไฟแดงนะคะก็เลี้ยวขวานะคะ สยามชัยมีทุกมุมเมืองเลยนะคะ ตรงไปค่ะ นี่อันนี้เข้าไปในเมืองนะคะ นี่เจอสี่แยกไฟแดง เลี้ยวขวาก็จะเป็น เอ่อ บขสแล้วก็ตลาดสดเก่านะคะ ตลาดสดใหม่นะคะ ตลาดสดเก่าอยู่ทางอนุสาวรีย์ค่ะ เขาเลิกใส่แล้วค่ะ เพราะชุมชนแออัด เขาก็เลยย้ายไปอยู่ทางผีค่ะ ทางบขสนะคะ เดี๋ยวน้องหญิงจะพาไปค่ะ รอไฟแดงสักหน่อยนะคะ
อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเป็นแม่ของนายโนนผู้ก่อเหตุนะคะ
รอไฟแดงสักหน่อยค่ะ เหลือไฟเขียวแล้ว แล้วก็จะเดินทางไปต่อนะคะ อืม ใส่เวลาบ่โดนค่ะ สำหรับอำเภอโพนพิสัยค่ะ เพราะว่าน้องหญิงถ่ายบ่ได้หลายนะคะ เมืองเพิ่นมีประมาณนี้ ฝั่งขวามือก็ถ้าไปทะลุก็ไปฝั่งโขงค่ะ
ไปก่อเหตุไม่ได้เข้าข้างลูกชาย
ไปฝั่งโขงนะคะ
คนร้ายแกเป็นคนดีจริงๆแต่แม่ก็ขอได้ไหมเจรจาได้ไหมอยากให้เรื่องนี้จบ
เดี๋ยวไฟเขียวอาจจะไฟแดงอาจจะโดนแน่ค่ะ เพราะว่าเป็นไฟแดงใหญ่นะคะ เราก็ถ่าจักหน่อย ถ่าจักนงจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะไฟเขียวแล้วค่ะ หลังจากไฟเขียวเข้าไปทางในเมืองนะคะ นี่ อันนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ โพนพิสัยค่ะ นี่ตรงไปค่ะ ฝั่งขวามือจะเป็นบขสทางเข้าบขสนะคะ แล้วก็จะมีสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอ แล้วก็โรงเรียนอนุบาลนะคะ จากนั้นเราก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงไปตรงไปข้างในนะคะ ถึงสิเป็นค่ะ แต่ว่าเราสิเลี้ยวซ้ายก่อนนะคะ ไปหลังสถานีตำรวจค่ะ แล้วก็สิเจอร้านลูกค้านะคะ หลังจากนั้นเราก็เฮ็ดงานค่ะ
ไปดูเหตุการณ์ปล้นทองที่ประเทศเพื่อนบ้านหน่อยนะฮะ
ดูบรรยากาศบรรยากาศนะคะ นี่อำเภอโพนพิสัย
ชุดดำไปปล้นร้านทองกลางเมืองสุวรรณเขตนะครับ ได้ทองไปเนี่ยน้ำหนักทองคำนะฮะสามร้อยกว่าบาทครับ
อืม นี่นะคะ น้องหญิงกับมึงขาวน้ำค่ะ มึงเข้าปนทงปนทองน้ำค่ะ นี่ อันนี้ฝั่งขวามือไปโรงเรียนอนุบาลชุมชนพลพิสัยนะคะ ชุมพลมั้ง อนุบาลชุมพล โพนพิสัย น้องหญิงก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ค่ะ นี่ฝั่งขวามือก็จะเป็นสถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอนะคะ นี่ก็ตรงไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวก็จะเจอ ร้านค้าของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็ เฮ็ดงานค่ะ หลังจากเฮ็ดงานแล้วเราก็ไปที่พักน้องหญิงก็เลยพาลงพาเลาะนะคะ ด้วยความสุขค่ะ อันนี้โพนพิสัย ยาย ไปรษณีย์โพนพิสัย แล้วโรงแรมมันอยู่ตรงไหนนะ เห็นไปรษณีย์แล้วจ้า
อ่าถ้า เราจะเลยไปรษณีย์ขึ้นไปจะเจอเซเว่นโรงแรมจะอยู่ตรงข้ามกับเซเว่น
อ๋อตรงข้าอ๋อนี่ไงในซอยนี่ไง บุญบุญนภาอะไรบุญพาเนี่ย บุญทวีอ๋อ
อะไรรู้รู้รู้แต่ว่า ตรงข้ามกับเซเว่นอ่ะ
อ๋อ นี่เหรอ ตายดิฉันก็เดินมาริมโขงสิสวยถ่ายรูปสิสวยสิ
อืม
สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่ตลาดโพนพิสัยนะคะ อ๋อเมืองนี้พกามีที่พักรายเดือน อ๋อ มีหลายที่เหรอ เดี๋ยวดูสิ หมดเลย มาดูตลงตลาด อืม อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ก็สักเหมือนกัน